จนมาอายุเยอะหน่อยแล้วอ่ะ30มั้ง สึกมาพระใหญ่เล่า ผู้หญิงเลยไล่ไปเลย
พวกมหาไง แล้วพวกคุณน
ยังไม่มาหา
ายชอบไปจับเจ้าคุณศึกนะ
ไม่ใช่มาหา
ที่วัดอะไรวัดใหญ่ๆอ่ะ
เด็ก พระลูกวัดมันมหาธาตุเยอะแยะพระลูกวัด เป็นร้อย อันนี้หน้าตาดีไง ทำบุญบ่อยๆก็มองกันไปมองกันมาก็ เป็นวาสนาของผู้หญิงเขาจะต้องไปรักกับคนนี้อ่ะ กรรมเก่า พอเอาไปอยู่ค้าขายก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้หมดเลยอ่ะ
ก็อยากจะลอง
<coughs> ผู้หญิงเลยไล่ออกไปเลย ผู้หญิงใจเด็ด
ผู้หญิงก็นึกว่าเอาพระมา คงจะ
เรียบร้อย
ไว้ใจได้
เป็นพระมันก็เรียบร้อยไง ผู้หญิงก็เห็นแล้วว่าเรียบร้อยไง
จะกินก็ต้องประเคนนะมา
พออยู่จริงๆขึ้นมานี่ ต้องไล่ออกไปเลยไม่เอาเลยอ่ะ แล้วถามว่าใคร
แล้วตอนแรกก็น่าจะรู้ ว่าเอาพระมาเป็น หัวมันจะต้องเป็นยังไง
ไม่มีใครรู้หรอกรู้เขาจะเอาเหรอ
อ้าวมันก็ต้องมีคนแนะนำบอกมั้งเด็ก
เอาอย่างไอโอเนี่ยมันรู้ไหมว่าลุงจะเป็นแบบเนี้ย ลุงออกแขกไม่ได้เลยนะ
อ้าว แล้วคุณยายก็
ไปติดต่อใครก็ไม่ได้นะ
เคยพูดเตือนแล้วไม่ใช่เหรอ
เตือนใคร
ก็เตือนโอ้อะ
อีก 300เมตรใช้ทางออก 9เข้า
บอกเฮ้ยมึงอย่าไปคบนะท่านวิชา
โอ้ย
สู่บางนา
ท่านบวชมาตั้ง20 พรรษา
ฉันไม่ได้ไปเตือนอย่างนั้น
แล้วก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์ขาวด้วย
โอ้ยไม่เค
อ้าวไม่เคยเตือนเลยเหรอ
ยล้ำเส้นอาจารย์ขาว
อ้าวผมนึกว่าเตือนมั่ง
ใช้ทางออก9
ได้แต่บอกว่า มันน่าเกลียดนะ มันไม่ถูกต้องนะ เราจะพูดแบบนี้ไง
ขับต่อไปอีก 13
อ้าวไม่ได้บอก
แล้วเขาชอบกันเมื่อไหร่ฉันยัง
กิโลเมตร
ท่านบวชมาแต่หนุ่มนะท่านไม่เคยทำงานทางโลก
ไม่รู้เลย ไม่รู้ ฉันไม่รู้ประวัติ
ท่านไม่เคยทำงานเลยก็ 20 ปีก็รู้แล้วก็ต้องบวชตั้งแต่20
ไม่รู้ประวัติ ไม่รู้ประวัติเลยว่าเป็นยังไงใครยังไงไม่รู้อ่ะ จนที่ไปอินเดียน่ะ ใครก็ไม่รู้มาสะกิดบอกว่า พระองค์เนี่ยจีบพระโอ ฉันยังไม่รู้เลย
เวลาวันเหรอ
ไม่รู้ใครจำไม่ได้
ที่นั่งใกล้ๆกันนะมีใครบ้าง
ในกลุ่ม เขายังมาบอกเลยบอกเฮ้ยไม่จริงหรอก
นะลาวันน่ะดิเขารู้ทางโลกเก่ง
แล้วก็ ฉันยังไม่รู้จัก
เขาคงเห็นตอนให้ดอกไม้มั้ง มีอยู่ที่หนึ่ง
ไม่รู้
อาตมาลงไปฉี่ไปแล้วก็พักข้างทางไง อาตมาก็ไปเห็น มันมีดอกไม้อะไรใหญ่อย่างนี้เลย
อ๋อ
ดอกอะไรไม่รู้ ก็มองไปที่รถนะก็เห็นมี โอ้มีติ๊กนั่งอยู่ริมหน้าต่างแล้วก็มองมาที่เรา แล้วเขาก็มองสงสัยอยากได้ดอกไม้ไง ในใจก็แวบเห็นโยมนั่น มองดอกไม้เราก็มายืนมองดอกไม้โยมคงอยากได้ดอกไม้มั้งอะไรเงี้ยแล้วก็เอ้ยผู้หญิงกับดอกไม้นี่มัน
อ่า
ของถูกกันไม่ใช่แล้วเราก็เลยไปเด็ดดอกไม้มาอ้าว
อ่า
โยมสองคนที่นั่งสาวสองคนพี่น้องก็นั่งอยู่ริมหน้าต่าง ไอ้ก็มองแล้วเด็ดเสร็จแล้วก็ไปให้เขาเลยไง
อ่า
แล้วเขาก็รับด้วยนะ
คงจะมี
โอ้ดอกมันใหญ่อย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่รู้ใครคงเห็นน่ะ
ดอกอะไร
เราไม่รู้เรื่อง
พวกผู้หญิงที่นั่งนะเดินหน้าต่างอื่นเขาก็มองมาไง
ไม่รู้ใครบอกไม่รู้บอกว่าเนี่ย
เราก็เห็น
ท่านวิชาเขาเรียกท่านวิชา
ก็ตอนนั้นรู้จักกันที่ไหนไม่รู้จักกันด้วยซ้ำไป
ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้จัก
ไม่ได้รู้จัก
เขาบอกว่าเนี่ย
แม่สมนึกก็ไม่เคยทักด้วยซ้ำไป
ไม่รู้จัก
ก็เคยเห็นหน้าเขาก็มาถาม รู้จักก็ตอนที่งานศพพ่อไงก็ได้ไปสวดอยู่หนนึงมั้งหนหรือสองหนอะไรเงี้ย
ฉันเห็น ฉันเห็น
ก็ยังไม่รู้เลยใครเป็นญาติใครใครเป็นลูกเป็นหลาน
เออไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ด้วยซ้ำ
แต่ฉันเห็น
ก็มารู้ตอนหลังที่มาทำบุญกระดูกเอาอัฐิมาไว้ที่วัด แล้วก็มาทำบุญเลี้ยงพระเอาอ๋อโยมนี่เองเป็นลูก คุณยายนี่เองอ๋อเป็นภรรยา
ไม่รู้จัก
งานพ่อเกียรติเราก็ยังไม่รู้เลยเป็นใครที่ไหน
ฉันรู้จักพระวัดบุญศรีที่ไหนอ่ะ
อ้าว แล้วก็มาบ่อยๆมาไปมาอ้าว
รู้จักอาจารย์ขาวองค์เดียว
แล้วพอมาไปเที่ยวอินเดียอีกอ้าวมาเจอกันอีก
รู้จักอาจารย์ขาวองค์เดียวเพราะว่าไปใหญ่ไปเล็กก็รู้จัก
ก็ตอนก่อนไปอินเดียก็ยังไม่รู้จักไม่เคยทักกันเลยทั้ง
ไม่รู้จักรู้จักองค์นั้น องค์พม่า
แล้วโอ้เขาก็เล่าบอกโอ้นี่ไม่ได้สมัครเลยนะเขาไปแทนคุณป้าใหญ่
เออเออ
ตอนแรกป้าใหญ่จะไป
ป้าใหญ่ป่วย
ตอนหลังป้าใหญ่ ไม่เอาซะอีกเลย
ป้าใหญ่เขาป่วย
จองเงินไปแล้วโอ้ก็เลยต้องโดดไปแทน
เอามันไม่อยากนั่งเครื่องบิน
เนี่ยกรรมไงกรรมเขาเรียกต้องมาเจอกันต้องมารับกรรมแทน
ฉันไม่รู้จักหรอกอาจารย์ขาวก็ไม่รู้จัก ไปเล็กไปใหญ่
ก็รู้เปล่าในวัดเนี่ยมีแม่ชีคนหนึ่งอ่ะ เขาเอาวันเดือนปีเกิดผมไปอ่ะ เขาไปให้แม่ชีนี่เขาไม่ได้เป็นหมอดูนะแต่